รุ่นหายากมาอีกแล้วนะครับ Ducati Desert X รถคันนี้ปี 23 กับเลขไมล์ 2,000 กว่ากิโลเท่านั้น และเราเปิดเพียง 479,000 บาทของเดิมมีให้อีกหนึ่งลังใหญ่ ตามมาชมครับ กับสีขาว Star White Slick นะครับนี่ชิลด้านหน้าการ์ดไฟหน้า Desert X มีให้นะครับ ที่ยึดโทรศัพท์ตัวต่อที่ของ Evotech นะครับการ์ดแฮนด์บัคบัสเตอร์การ์ดเดิมเรามีให้นะครับ แล้วก็กระจกข้างยึดกับไนท์ CNC กระจกเดิมเราก็มีให้นะครับ crash bar นะครับ Hipco Baker นะครับรอๆเลยการ์ดหม้อน้ำ Evotech Performance นะครับการ์ดหม้อน้ำเดิมเราก็มีให้กันล้มหลังนะครับรวมถึงกันล้มหน้าได้ของ Evotech Performance นะครับนี่ ไม่ใสๆดูตรงนี้นิดนึงน้ำมันเครื่อง สียังอ่อนอยู่เลยนะครับ คันนี้ท่อเบิกใหม่ HP Corse Titanium ท่อเดิม เราก็มีให้พร้อม catch ไปเลยนะครับนี่ ด้านข้างนะครับเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเหมือนกระเป๋าผ้านะครับ หากระเป๋าผ้ามาเสริมได้เลยทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ rack ด้านข้างนะครับของ Hipco Baker เรามีให้อีก 1 ชุดด้วยนะครับ รวมถึง rack ท้ายแต่เราไม่ได้ใส่นะครับสำหรับคนที่มีแฟนซ้อนนะครับ พักเท้าหลังเรามีให้ด้วยแต่ไม่ได้ใส่นะครับนี่ กันล้มหลัง Evotech Performance นะครับ แล้วก็ ตัวยกเอาไว้ล้างอย่างดี Evotech Performance นะครับ ตัวตั้ง stand ยางนะครับ Scorpion Rally STR ดูดอกสิครับ เต็มเต็ม กริปจัดคันนี้นี่ โซ่สเตอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตีนปงตีนเป็ดมีให้ครบๆเลย สีสมบูรณ์ 100%ฝาถังน้ำมันของแต่งฝาเดิมเราก็มีให้อีกด้วยนะครับนี่ การสะบัดไม่มีรั่วไม่มีซึมเลขไมล์ 2,881 กิโลนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อย โอ้โห โอ้โห ดุดันนะครับ ของเดิมเรามีให้อีกหนึ่งลังใหญ่นะครับพักทงพักเท้าครบครัน กระเป๋าข้างมีให้ครบๆเลย rack กระเป๋าข้างนะครับ และเจ้าคันนี้นะครับ 479,000 บาทเท่านั้นจัดไปคุ้มๆที่ motopaica ที่เดียว สวัสดีครับ